เออ แมมมอธนอนนี่เหรอ <coughs> ตื่นยังนี่ แมมมอธกับเหลาน้อย เอ้าเหลาน้อยอยู่ไหนอะ เจอแต่โทรศัพท์ โอ้ จดบันทึกประจำวันก่อน <laughs> เออ ตื่นสายแท้
อืม
นี่ <laughs> นอนนี่เหรอ
คืออากาศนะ
ฮะ
คืออากาศนะ
แปลว่าอาการหนัก สองคนนั่นน่ะ
เอาแล้วไปเรียน
หึ
มันก็ไปเรียน
ไปแล้วไปแล้ว
พี่ย้ายรถไปเลย
หึ
พี่ย้ายรถไปเลย เมื่อคืนพี่ไปเดินหายาเส้น ไม่เห็นยาเส้นพี่ไหมกับเส้นให้คงไว้บน
เขาไปไหน
นู่นแกเอาไว้บนปลั๊กไฟพี่เดินหา ดูอะ เหลือ
เอ๊ะกินไงเหลือวะ
ฮะ
กินไงเหลือ
เหลือไม่เหลือหนู นะครับนกเขย
วันนี้วันที่เจ็ด
หก
นะ
เจ็ดวันนี้ที่เจ็ดวันหก
โอ้ยต้องเอา ของไปไหมนี่
เอาไปเถอะ
ไม่เครื่องครัวเครื่องอะไรนะ เรายังไม่ตื่นหรอ
ตื่นแล้ว
ฮะ
ตื่นแล้ว
ว้า ดาบรือเลย ว่าซื้อเสื้อผ้าใหม่ได้แล้วหมอได้ <laughs> เซ็กซี่เหรอ อย่างน้อยก็ต้องเอานี่ไป
ขออนุญาตเขาอย่างเอา บทเจ้าของบ้านเขาด้วย
ของพี่ทั้งหมดเนี่ย ตอนอยู่โรงงานเอามาจากบ้านทั้งหมด
เดี๋ยวยาเสร็จไปสร้างแล้วตอนไหน
เอาเราไปไหนแล้วนี่
ข้างใน เห็นดูเขา โอ้ขึ้น เอ็ง รับเราด้วยเด้อเช้า ที่ยกไปเช้า
เอาไปดินไปแล้ววะ
นี่ก็บอกว่าเกี่ยวหมดไว้แต่ไม่เย็น นี่ถ้าบอกหมด ตอนมาเมื่อกี้
แกน่าจะไปเลยเลย แล้วแกก็โทรมาหาพี่แล้วจะย้าย จะไปอยู่คนเดียวอีกแล้วครับ หน้างานนี้ ปล่อยให้ จานนองกับ เฒ่าแก่กับลุงตุ๊ด ดูแลเลยครับ ย้ายแล้วไปอยู่ โอ้ย ตากเสื้อผ้า เสื้อผ้ากว่าจะได้ตาก ไปถึงนู่นนี่ แล้วเอาผักไปให้ยายอยู่หลังรถ ผักอะ ผักอยู่ในครุ ยัง เกียน เรา เกียน เอาไปให้ทหารที่ไหนกลับเชิง กลับเชิงเลย
ไหนเขาฝากให้ยาย เอาไปให้ท่านผู้อื่น
บอ อันนี้ เก็บออกมาจากถังเลยนะสดสด
อะไร
เขาบัวแดง
ในล่ะ
นี่
ใน ตรง บีดาว
ฮะ
ในบุรีดาว
อะไรนะ
ในบุรีดาว
อยู่บ้านนั่นแหละลืมมามาเช้า
ต้องให้บ้านดู
ออกมารีบเกินโน่ ต้องเอาเครื่องครัวไปไหมเนี่ย มีไฟหรือเปล่าอยู่นู่นน่ะ
มาถามไอ้คนอยู่นี่
นั่นแหละ ฝึกวิเคราะห์ดูก่อน กระทะไม่ต้องเอาไป สี่วันห้าวันนู่นแล้ว งานอยู่นี่เสร็จพอดีเลย นู่นพี่ตินโทรมาแล้ว ข้าวก่อนก่อนออกงานครับ
หมดเลยมั้ย
ลงงานเดียวอีกแล้ว ชอบจัง งานเดียว
พี่ชูไม่อยู่เงาไหมสิ เงาไหม
<laughs> งานโทรศัพท์เอา
อืม
พี่เกือบถึงหน้างานแล้ว เดี๋ยวออกไปพร้อมพี่